สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามสวยๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮากำลังขี่รถออกไปเมื่อหน้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่แปลกใหม่ก็คือมื้อนี้ทางปงของเฮาบ่ได้คือเก่าเลยเด้อพี่น้องทางไปหน้า เพราะว่าเฮาได้แปลงทางใหม่เย้ แต่ว่าคนที่แปลงก็คืออันนั้นเนาะพี่น้อง ผู้ใหญ่ในบ้านเนาะอันนี้ลุงบานเนาะเป็นคนที่แบบว่า ลุงบานกับอะไรผู้ใหญ่ในบ้านหลายคนแหละพี่น้อง เพิ่นอันนั้น เพิ่น จ้างรถเนาะพี่น้องจ้างรถมาไถ แต่ว่าจ้างนี่ก็คือดาวก่อนเด้อพี่น้องดาวเฮาบ่ทันได้จ่ายเงินเบิดหั้นนะพี่น้อง เฮาดาวก่อน แล้วก็ปีหน้าพุ่นแหละพี่น้องจังสิได้ให้เงินหั้นนะพี่น้อง อู้ทางเฮาสิเปลี่ยนแปลงใหม่เนาะพี่น้องตอนนี้มาเปิดคลิปอยู่หมองป้งถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปก่อนๆเนาะหมองนี้มันทางยากพี่น้องยามฝนมันก็มีน้ำเนาะยามฝนยามแล้งก็น้ำหน้าแซงนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง เด้ ข้างหลังก็แปลงมาเลย เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องขี่ไปเบิ่ง ปกติหมองนี้มันสิบ่ได้สูงปานนี้เนาะพี่น้อง ตะกี้ที่เฮาถ่ายคลิปสุดก่อนหมองนี้มันเป็นครัวเนาะพี่น้อง มันเป็นครัวหมองเอื้อยปีใหม่แล้วเหตุบางปีกายมากมันนี่ ลุงบานเราก็เลยให้คนอันนี้ ให้คนเขาจะมาไทยเนาะพี่น้อง อันนี้รถเขาเจ้าก็ยังอยู่พี่น้อง รถเขาเจ้าก็ยังจกอยู่จกดิน เขาเจ้าจกดินไปบ้านได้เด้พี่น้อง ได้ทางปงใหม่โอ้ยดีใจ แต่ว่าบ้านตั้งหลางเฮาของพี่น้องบ่มีพ่อบ้านเด้อเพราะว่า ผู้ใหญ่บ้านของบ้านตั้งหลางค่ะอยู่นาคามเนาะเพราะว่าบ้านนาคามกับบ้านตั้งหลางค่ะเป็นกลุ่มเดียวกันพี่น้อง บ้านตั้งหลางค่ะมีประมาณ50หลังคาเฮือน แต่ว่ามัน รวมกันกับบ้านนาคามนะพี่น้องบ้านนาคามกับอีกฝั่งน้ำของฝั่งหนึ่งเนาะ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านค่ะอยู่ฝั่ง ขามฟากนั้นบ้านตั้งหลางเฮาก็ด้วยบ่มีผู้ใหญ่บ้านแต่ว่า แต่ว่ามีผู้ใหญ่ในบ้านก็คือลุงบานแล้วก็อันนั้นหลายคนนั่นแหละพี่น้องพ่อบ่าวสุกเนาะแต่ว่าก็ซ้ำพ่อบ้านนะพี่น้องเราเป็นคนที่แบบว่า ให้รถเขาเจ้ามาเฮ็ดทางปงแล้วก็ เฮ็ดทางอยู่นี่เฮ็ดทางในหมู่บ้านนะพี่น้องแล้วก็อาศัยว่า บอกกับรถเขาเจ้าว่าดาวเอา ปีนี้ให้ดาวเอานะแต่ว่าบ่ได้จ่ายเงินนะพี่น้องเฮ็ดแต่ว่าปีหน้าผู้ใดจังสิได้จ่ายเงินเนาะ อีเรื่องดีใจได้ทางใหม่ ทางปงให้มันยากยากได้พี่น้องแต่ละปี ปีนี้ก็พัฒนาเนาะบ้านเฮาก็พัฒนาขึ้นกว่าเก่าหลายพี่น้อง บ้านเฮาก็สิเที่ยวสำบาย เพราะว่าลุงบ้านเราเฮ็ดทางอีดีอะลอพี่น้องปีนี้
ง่ายมากนี่เนาะ
เขาแปลง รถคันน่ะก็มาแปลงเนาะเกะจ่อย
อันใด
อันนี้ เขาแปลงทางไปเลย
เขาจะแปลงหอดจอดคำหยาดนะ
ของคำหยาดบ่
แม่คำหยาดก็ห้องเขาเบามาให้แปลงก่อนจะมันเที่ยวง่ายบาทต่อบาท
โอ้ดีเนาะ
ว่ากะ ใส่หนีเขาเด้
ดาวเอา
ดาวเททางลาว
เดี๋ยวเราไปเบิ่งเนาะพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นไถทาง บ้านตั้งหลางเขาจะแปลงไปหอดทางคำหยาดเนาะพี่น้อง
ว่าสิแปลงหอดคำหยาดคำหยาดแปลงมากสินะ
แต่ว่ามันก็ผ่านหน้าปีใหม่หั่นนะพี่น้องแสดงว่าเฮาก็สิเที่ยวออกมาหน้าสำบายพี่น้องปีนี้คักขนาดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นแปลง แต่เพิ่นแปลงทางช่วงที่ปีใหม่ขายของเนาะพี่น้องช่วงก่อนสงกรานต์หั่นแหละ แต่ละมื้อก็ขายของหั้นนะก็เลยบ่ได้มาถ่ายคลิปพี่น้อง เออไถออกกว้างๆเลย
เพราะว่ามองจังสิเอาออกเนาะ
เออ
เอาออกบ่โดดจังสิ
บอกเขาติไอ้ดอน
เอ้ยลุงมาบ่ยืนอยู่หันไปเขาลุงวันมาแต่เช้า
แม่นบ่
บ่ดีบ่กี
ปาด ออกมาหน้าลุงบานมาก่อนหมู่เนาะพี่น้องสบายดี ปีนี้ลุงบานแปลงทางบ้านเบิดปีพี่น้องพัฒนาบ้านเฮาเบิดปีเลยบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ไปไสปีนี้ ลาวเท่าไหร่ฮะ
ติดหนี้ไว้รถหนึ่ง300,000
ติดหนี้ไว้รถหนึ่ง300,000
<laughs>
เบิดที่เฮาเฮ็ดนี่เบิดไปประมาณเท่าไหร่บ้านเฮาที่เฮายังติดหนี้ติดดาวเขาเจ้าหั่นนะ
ว่าอยู่ดอนฮ้อก็45 ล้านอยู่ข้างนั้น
อยู่ดอนฮอ45อยู่ข้างนี้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ ซ้ำกันเนี่ย
ปาด
<laughs>
เฮาแบบ เฮ็ดดาวเนาะพี่น้องเฮ็ดแล้วก็ดาวเอาหั่นนะ ปีหน้าผู้ใดสิได้จ่ายเงินเขาให้กำหนดจักปี
ปีหน้า
ปีหน้า
ปีฮื้อนั่นแหละบ่ทันปีหน้ากับปีฮื้อ
อ๋อบ่ทันปีหน้ากับปีฮื้อ
จ่ายก่อนครึ่งหนึงก็ได้
อ๋อเฮามีเท่าไหร่เฮาก็จ่ายเนาะ เออใครแน่พี่น้อง เฮามีเท่าไหร่เฮาก็จ่ายเบิด80 ล้านก็ประมาณแสนปลายพุ่นได้พี่น้องรวมเบิดก็ประมาณอยู่ดอก 150,000 6-7 หมื่นพุ่นได้พี่น้องประมาณนี้แหละ โอ้ ปีนี้เนาะลุงบานพาหมู่บ้านต่างหลางเฮาเฮ็ดทางเบิดปีพี่น้องเฮ็ดทางคอนกรีตแล้วก็เฮ็ดทางดอนฮอแล้วก็มาเฮ็ดทางปงเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮาบ่มีผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่น้องปีนี้บ้านเฮาบ่มีผู้ใหญ่บ้าน มีแต่แบบอันนี้คนในบ้านเฮาแบบว่าเฮ็ดกันเองหั้นนะพี่น้อง แต่เฮิงเนี่ยเนาะเฮ็ดนี่เนาะ
ถึงแต่
เฮิงเติบนะ
เขาพัก เขาพัก
คันเฮานับตั้งแต่เฮ็ดทางคอนกรีตก็ตั้งแต่ได้เดือนแล้วพี่น้อง
นี่ต้องเอา
จนมาฮอดมื้อนี้ฮะเริ่มเฮ็ดทาง
บอกนะเอาเขานี่นะโอเค เอาเขาไปนี่
เฮาเฮ็ดฮอดสอดใส่ไอ้บ้านคำหยาดบ่เขา
รอห่อ
หอน้า
ต่อกันบ่
หน้าตอนนี้แหละ
นี่แหละหอน้า
ฮะ
ห่อหน้าเจ้านี่แหละ
หอหน้านี่แหละ
หัวหน้าข่อยนี่บ่
เออชุดนี่แหละ
โอ้
โอ้เจ้า
ค่ะเลยหน้าข่อยมันก็เป็นคำหยาดเนาะกะบ้านคำหยาดได้เฮ็ด
เรื่องบ้านเฮาก็
โอ้รถไถใหญ่พี่น้อง เพราะว่าทางหน้าฝนนี่มันเที่ยวบ่ได้เนาะพี่น้อง มันเป็นหลุม ไปได้อยู่บ่เด้พี่น้อง เขาเจ้ากำลังแปลงทาง สำบายเลยพี่น้องบัดนี้บ่อนนี้ เขาจะจกเอาดินเนาะ จกดินไปถมทาง มาโลด เขาเจ้าก็ขวดห้องหม่องโป่งเด้อพี่น้อง ให้มันเป็นห้องน้ำ ให้หาน้ำได้